ทีมนักศึกษาจากประเทศเบลเยียมคว้าอันดับหนึ่งในการแข่งขัน Bridgestone World Solar Challenge บี ดับเบิลยู เอส ซี การแข่งขันรถยนต์พลังงานแสงอาทิตย์ที่จะวิ่งผ่านเส้นทางสุดทรหดในประเทศออสเตรเลีย และเตรียมต่อยอดความรู้ที่ได้ไปสร้างรถยนต์รุ่นใหม่ๆสำหรับการใช้งานที่รักโลกมากขึ้นในอนาคตค่ะ โดยการแข่งขัน บี ดับเบิลยู เอส ซี จัดขึ้นทุกๆ สอง ปี ซึ่งในงานนี้เราจะได้เห็นทีมวิศวกร ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาจากทั่วโลก มาพัฒนาและขับเคลื่อนยานพาหนะพลังงานแสงอาทิตย์ โดยเริ่มต้นเส้นทางจากเมืองดาร์วินทางตอนบนของประเทศออสเตรเลีย ไปยังเมืองแอดิเลดที่อยู่ล่างสุดของประเทศ โดยทีม Innoptus คว้าชัยในการแข่งขันประเภท Challenger Class ซึ่งจะเป็นการแข่งขันขับเคลื่อนรถยนต์พลังงานแสงอาทิตย์ประเภทที่นั่งเดี่ยว โดยจะได้รับอนุญาตให้เปลี่ยนตัวคนขับตลอดเส้นทางวิ่งได้เพียงแค่ หก ครั้งเท่านั้น และหากคนขับมีน้ำหนักต่ำกว่า แปดสิบ กิโลกรัม จะต้องมีการบวกน้ำหนักสิ่งของเพิ่มเพื่อให้ถึงเกณฑ์อีกด้วยค่ะ สำหรับการแข่งขันนี้จะให้รถวิ่งตามเส้นทางไปเรื่อยๆ รวมระยะทางแล้วที่ สามพัน กิโลเมตร และทีมงานจะต้องคอยตั้งแคมป์พักแรม เพื่อดูแลรถตามเส้นทางให้อยู่ในสภาพใช้งานได้ ท่ามกลางสภาพภูมิประเทศที่ท้าทาย เจอทั้งฝุ่นควันเมฆหมอก และก็ยังต้องคำนวณเรื่องการรับพลังงานแสงอาทิตย์ให้เหมาะสมตลอดเส้นทาง เพื่อให้รถคันนี้สามารถขับไปถึงเป้าหมายได้ ซึ่งจากการแข่งขันทีม Innoptus สามารถพิชิตเส้นทางวิ่งทั้งหมดได้ภายในเวลา สามสิบสี่ ชั่วโมง สี่ นาทีกับอีก สี่สิบเอ็ด วินาที ด้วยรถยนต์พลังงานแสงอาทิตย์ในชื่อว่า Infinite ซึ่งโดดเด่นด้วยการออกแบบให้ตัวรถมีครีบ ที่ทีมระบุว่าเป็นอาวุธลับช่วยให้รถทรงตัวเมื่อเผชิญกับลมที่พัดมาตามทางได้ดี ส่วนสเปคอื่นๆของรถคันนี้เป็นรถแบบ สาม ล้อ น้ำหนักรถไม่รวมคนขับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัม ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ขนาด สี่ ตารางเมตรไว้ด้านบนของตัวรถ ให้พลังงานอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์ พร้อมแบตเตอรี่ที่ให้พลังงานสำหรับวิ่งเต็มที่ โดยไม่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์อยู่ที่ เก้าร้อย กิโลเมตร และตัวรถสามารถทำความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับการแข่งขัน บี ดับเบิลยู เอส ซี นี้ ถึงแม้ว่าผลงานที่ส่งเข้าประกวดส่วนใหญ่จะมาจากฝีมือการพัฒนาของทีมมหาวิทยาลัย แต่ก็เริ่มมีแบรนด์รถยนต์รายใหญ่ๆ ที่ส่งรถยนต์มาเข้าร่วมการแข่งขันกันมากขึ้นค่ะ โดยใช้งานนี้เป็นจุดทดสอบสำหรับเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งคาดว่าอาจจะปล่อยมาให้ผู้บริโภคอย่างเราๆ ได้ลองใช้กันในอนาคตอันใกล้นี้ก็เป็นได้ค่ะ
ขอบคุณที่รับชม ที เอ็น เอ็น Tech Report นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ